ทางโค้งโคตรเยอะนะไม่รู้ว่าจะได้เท่าไหร่นะมาดูกันเดี๋ยวผมผมว่าจะรีใหม่ ผลงานครับ แตก สวัสดีนะครับผมนะ สวัสดียินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Khampan Channel นะครับ วันนี้ก็จะมาทำคลิปไล่สเตอร์จับจีให้ดูนะครับว่า เดิมๆร้อยสิบ แอล ดี นะ ปียี่สิบเอ็ด เฮ้ย ไม่ใช่ดิ ปียี่สิบ เออ เดี๋ยวมาดูว่ามันจะวิ่งได้เท่าไหร่นะครับ ถ้าเราใส่แค่เดิมๆ ไล่แค่สเตอร์ ส่วนท่อก็ท่อเดิมไม่มีแคมนะ ไม่ไม่มีหมกนะคลิปนี้ ไม่มีหมก อันนี้เอาไปเลยเต็มๆ ตอนนี้รถไล่อยู่ที่สิบสี่ มาดูสภาพรถ ตอนนี้ไล่อยู่ที่สิบสี่สามสอง โอ้ยอย่าสนิมนะสิบสี่สามสองนะครับ ส่วนหน้าหน้าหน้าสิบสี่หลังสามสอง เคยวิ่งนะครับ หน้าไม่นั่งขับอยู่ที่ร้อยสิบห้านะครับผมร้อยยี่สิบร้อยสิบห้า ส่วนตอนหมอบนี่ ประมาณไม่รู้นะครับ แต่ว่าพอเงยหัวขึ้นมาปุ๊บ มันเลยร้อยยี่สิบห้านะครับผม เลยร้อยยี่สิบห้าไป หน้าไม่นะ ไม่ใช่จี แล้วก็ ลองเดี๋ยวลองไล่ให้ดูว่า เดี๋ยวลองจับจีให้ดูว่าสิบสี่สามสอง มันจะได้เท่าไหร่ เครื่องเดิมอะอะเครื่องเดิมท่อเดิมมันรังมันจะได้เท่าไหร่นะครับ แล้วก็ปัญหาที่แบบ วันนี้ก็จะมีแบบของเล็กๆน้อยๆตกแต่งนะครับ ก็มาไล่ดูวันนี้มีของ มีของมานิดหน่อยครับ ก็คือสามสี่นะครับ ผมว่าร้อยสิบเดิมๆเนี่ยร้อยเดิมๆเลยนะ เพราะเต็มที่ใส่ได้แค่สามสิบนะครับ ข้างหลังใส่ได้แค่สามสิบส่วน แล้วใส่ไม่ได้แล้วนะครับ โอ้ยเหี้ยทรงผมคือแล้วประมาณใส่ได้ประมาณสามสี่ผมว่าก็สามสองมันก็กำลังพอดีนะครับ แล้วแล้วก็จะมีหน้า หน้าสิบสามนะครับ ไม่รู้โฟกัสป่ะ มีหน้าสิบสาม ตอนนี้หน้าสิบสี่ ผมว่าเดี๋ยวลองเอาสามสองไป test เอาสามสองไป test ก่อน แล้วก็จะได้เท่าไหร่ มาดูกัน เดี๋ยวเราไปดูการเปลี่ยนกันเลย เดี๋ยวจะเปลี่ยนให้ดูสักสเตอร์หนึ่งแล้วกัน ถ้าไม่มีตั้งกล้องก็ตั้งกล้องไม่ได้ก็ไม่ถ่ายให้ดูนะครับ ไปกัน ก็แอบดึงโซ่นิดหน่อยนะครับ ก็เดี๋ยวไป test ให้ดูว่าสี่สามสองวิ่งได้เท่าไหร่ เมื่อกี้ไปถอดเข่งโซ่กับดึงถอดข้างหน้าออกนะครับผม ไล่ดูว่าได้เท่าไหร่ ไปชม เดี๋ยวไป test กันว่าเป็นยังไงเดี๋ยวคนว่า เฮ้ยพี่มึงโม้ว่ะเหี้ยมึงเดิมแคมหรือเปล่าวะเหี้ยท่อท่อหมกหรือเปล่า เดี๋ยวสตาร์ทให้ดู ท่อเดิมศูนย์ ดูแคมแคมแคม ฟังเสียงก็น่าจะรู้นะครับว่า เครื่องเดิมอะไรก็เดิม เดี๋ยวไปวิ่งให้ดู เดี๋ยวไปวิ่งสักนิดหน่อยแล้วก็เดี๋ยวกลับมาให้ดูไป ก่อนจะไปก็อย่าลืมใส่หมวกด้วยนะครับ เพื่อความปลอดภัย ตายวัยรุ่น ตอนนี้ครับคือได้ทางครับแต่ว่ารถมันจะค่อนข้างเยอะหน่อยแล้วก็ทางโค้งเยอะมากนะครับนี่ผมจะจับกีไว้ในเครื่องนี้นะครับ แบบให้ดูเลยว่าจะจับเครื่องนี้จะเอาถ่ายวิดีโอให้ดูดูเฉย นี่จะจับจีให้ดูเลย จะใช้ยังไงวะ ไม่เคยจับนะจับ โอเคนะ สิบสองวิละเดี๋ยวผมเอาไว้ใต้เบาะนะครับ แล้วก็เราไปดูว่าเดี๋ยววิ่งกลับมาจะได้เท่าไหร่ไปชมกัน เมื่อกี้ไปวิ่งมาก็คือทางมันหมดก่อนนะผมได้แค่ร้อยเจ็ด จี นะ speed สูงสุดนะ ไอ้รอบแรกไปแป๊บเดียวนะผม แล้วก็ทางก็หมดก่อนเดี๋ยวผมไม่ดู ผมไม่ดู ทางหมดก่อนนะครับ นี่คือรอบล่าสุดนะครับคือ ร้อยเจ็ด จี นะครับ ทางหมดก่อน แล้วก็น่าจะได้แล้วเดี๋ยวผมลองเปลี่ยนสเตอร์ดูว่าจะได้เท่าไหร่ไปดูกัน ผมมีที่ตั้งกล้องอยู่แล้วไปเอาไปเอาถังนะถังน้ำโง่ๆอันหนึ่งนะครับ ขั้นแรกเลย น็อต ไม่น็อตเลยเบอร์ประมาณสิบสี่แล้วกัน ประมาณสี่นะผมว่า ใส่เกียร์หนึ่งไว้ก่อน คันทวนนะครับ ได้ละ ผมเคยถอดมาแล้วนะครับ ก็ไม่ยากอยู่หรอก ประมาณนี้เลยเดี๋ยวผมว่าคลิปจะยาวนะเดี๋ยวผม ตัดไปดู ตอนช่วง อือหือ เยี่ยเรียบร้อย อือหือ ตายแล้ว ได้แผลเฉย ก็เดี๋ยววัดไปก่อนเลยดีกว่าเดี๋ยว เดี๋ยวไปไล่ <laughs> เดี๋ยวไล่สเตอร์หน้าให้ดู ไปก็เรียบร้อยแล้วครับก็เปลี่ยนเป็นสามสี่นะครับ เปลี่ยนมาเป็นสามสี่ครับแล้วก็ นี่สามสองเดี๋ยวมาดูว่าสามสี่นี้ ตอนนี้สเตอร์อยู่ที่สิบสี่สามสี่นะครับไม่รู้ว่าจะวิ่งได้เท่าไหร่เดี๋ยวลองดูกัน แล้ว ก่อนวิ่งนะครับเช็คระบบดีๆนะพวกพวกน็อตพวกนี้สำคัญนะครับวิ่งไปหลุดมาตายหาใช่ไหมอันนี้ก็ไม่เอานะครับผม แล้วก็เตอร์หน้าเรียบร้อยส่วนเมื่อกี้รู้สึกว่าเบรกเบรกหน้าผมไม่อยู่นะครับ แต่มันก็อยู่แหละมันก็แข็งอะแล้วก็ เริ่มบอกอีกอย่างหนึ่งนะครับคือรถผมไม่มีเบรกหลังนะครับ ไม่รู้ว่า ไอเบรกหลังมีผลเกี่ยวความเร็วหรือเปล่าไอ้นี่ผมแต่รถผมไม่มีเบรกหลังนะครับแต่ยังใส่ดำอยู่นะครับ ยังใส่ยึดดำอยู่ยังใส่ดำอยู่ยังใส่ดำนะครับแต่ เดี๋ยวลองไปวิ่งดู ครั้งนี้ จะได้เท่าไหร่ไปชม ตัด ตัดร้อยยี่สิบนะครับรู้สึกว่าสามสี่ไม่ขึ้นนะ เมื่อกี้ตัดนะครับตัดอยู่ที่ร้อยยี่สิบหน้าไม่ ได้แค่ร้อยสามจี ตัดแล้วนะครับเกียร์สี่ตัดได้แค่ร้อยสามนะครับเพราะว่า ตอนแรกผมนึกว่าผมเหยียบ เท้าไปเหยียบเกียร์นะครับเลยแบบทำให้มันตัดนะครับแต่จริงๆแล้วไม่ใช่นะครับผมลองเท้าออกแล้ว สรุปตัดร้อยยี่สิบ หน้าไม่ร้อยยี่สิบตัดแล้วนะครับสามสี่เดี๋ยวลองไปเปลี่ยนข้างหน้ากันเป็นเดี๋ยวลองไล่สิบสามสามสี่ดูจะออกไหม ไปชมกัน มาไปเลย สรุปนะครับสิบสี่ สิบสี่สามสี่ หน้าไม้ตัดร้อยยี่นะครับคือ มันต้องลดมันได้กว่านั้นนะครับคือแต่ว่ามันตัดก่อนนะมันก็เดี๋ยวลองเปลี่ยนหน้าดูผมมีหน้าสิบสามนะครับเดี๋ยวลองไล่หน้าสิบสามถ้าเกิดมันไม่ work ก็จะกลับไปใส่ไปลองสิบสามสามสองนะครับแล้วก็ ถ้ามันไม่ดีเลยก็ใส่สิบสี่สามสองเหมือนเดิมนะครับจบที่ร้อยเจ็ดตอนนี้ชุดนี้จบที่ร้อยสาม G นะครับ จี พี เอส ได้ร้อยสาม เดี๋ยวลองเปลี่ยนสเตอร์เปลี่ยนสเตอร์หน้าเดี๋ยวจะสอนทำอีกทีหนึ่งว่าสเตอร์หน้าเป็นยังไง ไปชมกันไล่กันใหม่เมื่อกี้สิบสี่สามสี่นะครับเดี๋ยวอันนี้จะไปไล่ สิบสามนะครับ รู้ว่าสิบสามสามสี่จะขึ้นไหมวิธีเปลี่ยนสเตอร์หน้าก็เนี่ยประแจ ประมาณสักผมว่าเบอร์สิบนะสเตอร์หน้าเบอร์สิบก็น่าน่าจะเปลี่ยนเป็นกันอยู่นะครับ หาเหี้ยไม่เข้าอีก เออตายตาย สเตอร์หน้าต้องขันแรงมากครับเดี๋ยว เบี้ยวไงมันพังมายากอีก ลองขันน็อตเสร็จจะให้ดูไงแล้ววิธีเปลี่ยนไอ้ถอดถอดเป็นหรอกไอ้แค่ตอนใส่ใส่โคตรยากเพราะมันเข้ามีเกียร์ไงติดเกียร์ไงแต่ตอนเข้าเดี๋ยวเข้าให้ดูแต่ก็มีอย่างหนึ่งพูดให้ฟังครับคือสเตอร์เนี่ย เป็นเรื่องสเตอร์สำคัญนะครับ เรื่องสเตอร์สำคัญมาก ข้างหน้าผมใส่พระอาทิตย์นะครับส่วนข้างหลังเป็นโอสกินะครับไม่รู้ว่ามัน จะดูดหรือเปล่านะหรือว่าอาจจะแค่ดังเฉยๆนะไอ้เปลี่ยนละเดี๋ยวผมใส่น็อตดู ใส่น็อตใส่ง่ายครับ ถ้าใส่เป็นอยู่หรอกผมว่า เราใส่ให้ดูอีกที หน้าสามเป็นยังไงผู้ชม เดี๋ยวใส่น็อตก่อนเดี๋ยวได้รู้ ก็ ก็ทางก็สั้นด้วยนะครับทางแค่ประมาณสิบห้าวิก็หมดทางแล้วครับ แต่ผมว่าสำหรับรถจริงๆสิบห้าวิเหลือเฟือนะแต่รถผมขึ้นไม่ขึ้นนะคือรถกูขับไม่เป็นว่ะ ว่าผมน่าจะขับไม่เป็นนะเดี๋ยวผมให้ เด็กมาขับเดี๋ยวผมให้คนมาขับอีกทีนะเดี๋ยวผมให้ตัวขับมาขับให้อีกทีเพราะผมผมก็ไม่กล้าบินนะกระจอกนะ ตายมาชิบหาย นั่นแหละเราลงประแจ ประแจเบอร์สิบเหมือนเดิมเพิ่มเติมคือขันเข้าครั้งนี้ เดี๋ยวป้าไปเสียเวลาเปลี่ยนพื้นที่วิธีครับเอ๊ะผมผมใช้วิธีนี้นะเพราะเครื่องมือผมไม่เยอะนะผมใช้อันนี้ดันไว้นะแล้วก็ขันน็อตแต่ว่าบางโซ่อาจจะขาดหรือว่าเบี้ยวได้นะลองทำดีๆทำช้าๆแล้ว อ่ะอันนี้เอากล้องไว้กับฝาแคมฝั่งนี้นะ ผมไม่แนะนำให้ทำตามนะทุกคนอาจจะมีวิธีที่ดีกว่าแต่ว่าผมผมทำแบบนี้นะ เดี๋ยว ว่าตอนเสร็จก่อนแค่นี้แหละ ว่ามันจะเสียเวลานะเอาแค่นี้ไปก่อน แล้วผมว่านั่นนั่นแหละ อืม มาเดี๋ยวเดี๋ยวลองดึงโซ่แล้วเรา วิ่งเลยสิบสามสามสี่ไป แล้ววันนี้เปลี่ยนเปลี่ยนเสร็จแล้วนะครับก็ หน้าสิบสามหลังสามสี่นะครับ รู้ว่าจะจบไหมนะครับน่าจะเอาสักร้อยสิบ แต่ถ้ามันดูแบบแล้วมันไม่ขึ้นนะเราก็จะแบบถ้าเกียร์สี่มันห้อยนะ ก็ไม่รู้ว่า <laughs> เดี๋ยวลองไล่ใหม่แต่เขาว่านะครับร้อยสิบเต็มที่นะครับ ร้อยสิบเดิมๆ ข้างหน้าประมาณสิบสี่ก็พอดีนะครับข้างหน้าสิบสี่ถือว่าโอเคครับ ส่วนข้างหลังประมาณสามสิบสามสองนะครับพอดี สับเดิมๆนะครับ อันนี้ลองหน้าหน้าสิบสามเดี๋ยวถ้าเกิดหน้ามันไม่ดีเดี๋ยวลองไปซื้อสิบห้ามาใส่ครับสิบห้าสามสิบเขาบอกว่าให้ลองใส่สิบห้าสามสิบนะครับเครื่องเดิมๆนะครับ เคยมีคนมาเม้นนะครับเดี๋ยวลองดูเดี๋ยวลองไป สิบสามสามสี่ดูว่าจะขึ้นไหม เดี๋ยวว้าไปตรงถนนแรงเลยไม่ต้องคุยเสียเวลา รอชาร์จนะจ๊ะ เมื่อกี้ เมื่อกี้กำลังจะไปนะครับแต่ว่า ขับไปสักพักโซ่หน้ามันดังนะครับอย่างที่ผมบอกแล้วคือข้างหน้าพระอาทิตย์ข้างหลังโอซากินะครับคือโซ่มันไม่เข้ากันนะครับแต่ผมไม่ฟังเสียง มันไม่ดังนะครับคือ โซ่มันดังแบบนี้ผมก็ไม่กล้าขับนะแต่ผมว่ามันน่าจะไม่เป็นไรนะครับเพราะว่า ก็แค่เป็นเสียงโซ่เฉย แล้วผมก็กลัวมันกระโดดนะครับก็เลยไม่ แต่ผมไม่กล้านะไม่กล้าใส่เพราะว่า จะเปลี่ยนกลับนะครับเป็นใส่เป็นสิบสี่สามสองแล้วก็ ลองถอดแบบไล่เบาบทชุดนะครับดูมันจะเป็นยังไง เดี๋ยวเรากลับไปใส่สิบสี่สามสองเหมือนเดิมดีกว่าไป ในระหว่างในระหว่างเปลี่ยนกลับเดี๋ยวผมลอง เดี๋ยวพูดสาระให้ฟังนิดหน่อยครับ เรื่องสเตอร์นะครับ คือรถเดิมๆร้อยสิบมานะครับคือ ไล่สเตอร์ควรจะแน่นอนครับข้างหลังควรจะลงทีละฟันตามพลังเครื่องนะครับ เพราะเครื่องคนเราก็ไม่เหมือนกันนะ แต่ว่าผมว่าโดยรวมแล้วถ้าเราจะไล่นะครับ ไล่ประมาณสิบสี่สามสองสำหรับร้อยสิบเดิมๆนะครับสิบสี่สามสองถือว่าโอเคนะครับ โอเคแล้วนะครับแล้วก็สเตอร์หน้า ผมว่า ถ้าจะไปใส่สิบห้ามันก็ยังไงยังไงอยู่นะเพราะว่า สิบห้าเป็นของพวกลูกนะพวกลูกแบบ พวกพวกรถทำลูกนะสำหรับสิบห้านะเพราะว่า รถทำลูกข้างหน้ากำลังเยอะนะครับ ใส่สามสี่จะดีที่สุดครับ สามสี่ไล่ไล่ไปเรื่อยๆประมาณ จบแล้วจะจบอยู่ที่ สี่สามสองว่าโอเคนะ มันก็แบบว่า ต้นได้ปลายได้นะครับ แล้วก็ไปลองสิบห้าดูเผื่อแบบรถแต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับเพราะเครื่องมันก็ขึ้นอยู่กับการใช้งานบางคนใช้งานดีเครื่องก็ดีกำลังฟิต แล้วผมอาจจะแบบ คือคนขับนะครับเมื่อกี้ถ้าเกิด ว่ารถมันเกี่ยวคนขับนะครับ แบบว่าเราไล่ดีก็จริงแต่ว่ามันก็น่าจะเกี่ยวคนขับครับ ถ้าขับดีกว่านี้อาจจะได้ดีกว่านี้นะครับแต่ว่า เป็นเพราะอาจขับไม่ดีก็ได้ครับก็เลยได้แค่นี้ เอาแค่นี้ไปก่อน ร้อยเจ็ด จี เดิมๆร้อยเจ็ด ไม่แย่ครับร้อยเจ็ด จี ก็ได้อยู่ครับ เดี๋ยวผม เปลี่ยนเสร็จเดี๋ยวถ่ายให้ดู เปลี่ยนได้แป๊บเดียวเลือดออกอีกแล้ว ได้ทำต่อ ไปสุดครับ ไปเกิดเรื่องครับทุกคนเมื่อกี้กำลังเปลี่ยนสเตอร์หน้าอยู่แล้ว ดู ผลงานครับแตก อย่าไปทำตามนะครับขอร้อง อย่า อย่าทำตามเด็ดขาดนะผมว่า ว่าอาจจะไม่ทำดีนะ อย่าทำตามนะครับ เดี๋ยวผมทำต่อ ไม่รู้ว่าต้องเปลี่ยนไหมไม่รู้ว่าสำคัญไหมเม้นบอกด้วยนะครับ ว่ามันควรเปลี่ยนไหมนะครับ แตกเลย โอ้โห ก็น่าจะเปลี่ยนแค่ฝานี่ก็น่าจะไม่แพงนะครับ เดี๋ยวเราไปเปลี่ยนดูว่าเท่าไหร่ เดี๋ยวเราไปกันเลย ทำต่อ เสร็จแล้วนะครับผมอันนี้ได้ทำถอดไล่เบาหมดนะครับ จะมีถอดฝาครอบคอนโซลนะครับ ถอดออกหมดนะครับ แล้วดูฝั่งนี้ ก็จะถอด โอ้โหคนเลอะสกปรกจัดแล้วจะมีถอดถอดออกหมดนะครับ ลองดูว่าเท่าไหร่เท่าไหร่ถ้าได้รถ เจ็ดจี เหมือนเดิมหาเลยนะครับ ดูทรง แล้วมาดูของ ของที่ถอดมีประมาณนี้นะครับ ฝาครอบกลาง คอนโซล กันร้อนกันลาย ครับ เราถอดกันตกข้างนี้แล้วข้างนั้นไว้ยึดถอด แล้วก็จะถอดมากกว่านี้นะครับแต่ว่า ตอนนี้มัน เวลา เดี๋ยวไม่รู้ ตอนนี้เวลาสิบเอ็ดโมงหกนาทีไม่ได้กินข้าวถ่ายตั้งแต่เช้านะครับ เดี๋ยวตอนนี้เป็นสิบสี่สามสอง แล้วก็ไล่เบานิดหน่อยนะครับ จะดูว่าจะได้เท่าไหร่ รอบนั้นร้อยเจ็ดดูรอบนี้จะเท่าไหร่ ไป มาไปที่ถนนเลย ทางหมดก่อนนะเมื่อกี้ได้เท่าไหร่ไม่รู้ ได้เก้าสิบห้าจีทางหมดเดี๋ยวผมกลับเมื่อกี้ไปวิ่งทางใหม่นะครับแล้วทางหมดนะครับเดี๋ยวกลับทางเดิม เดี๋ยวกลับทางเดิมเดี๋ยวถ่ายใหม่ไป แล้วก็ผลสรุปนะครับก็ได้กี่จีไม่รู้ว่า แบต ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เปิด ได้ร้อยหก จี ไม่ช้ากว่าเดิมว่ะ ฮะ ได้ร้อยหก จี นะครับ อ่ะมองไม่เห็นนะ ได้แค่ร้อยหก จี เดิมเดิมทรงเดิม ร้อยเจ็ดอันนี้ร้อยหกนะครับก็ระยะทางลดเยอะมากนะครับเดี๋ยวผมกลับไปวิ่งให้ดูอีกรอบหนึ่ง เรียบร้อยครับ เดี๋ยววิ่งให้ดูไอ้รอบสุดท้ายครับรอบล่าสุดนะครับ รอบล่าสุดได้ ร้อยสาม จี เย็ดแม่ มองเห็นเปล่าไม่รู้นะ ได้แค่ร้อยสาม จี นะครับ เห็นปะ ไม่เห็นช่างมัน ล่าสุดได้ร้อยสาม จี นะผมแล้วก็ สิบสี่สามสอง รอบแรกได้ ร้อยเจ็ด สิบสี่สามสี่ได้ ได้ร้อยสามนะครับแล้วก็ สิบสาม สิบสามสามสี่ไม่ได้วิ่งครับเพราะกลัวนะแล้วก็มาลองสิบสี่สามสองเหมือนเดิมครับแล้วก็ แตะไล่เบาหมดอ่าแล้วก็ถอดหมดชุดไอ้เหี้ยแม่งได้น้อยกว่าเดิมอีกเย็ดเค ก็ ผลสรุปนะครับก็คือ ผมว่า เกี่ยวคนขับนะครับหนึ่งเลยคือเกี่ยวคนขับ หนึ่งเกี่ยวคนขับสองก็ เป็นเพราะรถนะครับ ไม่รู้เป็นอะไร ขับแล้วช้าลงยิ่งขับยิ่งช้านะครับคือ ผมว่าน่าจะเป็น เพราะรถนะครับ ไม่รู้ว่าผมขับเร็วมาแล้วผมดับเลยหรือเปล่านะแล้วก็แบบไม่ได้ run-in สเตอร์ใหม่อะไรหรือเปล่า เพราะว่ารถมันก็เปลี่ยนสเตอร์มันก็ไม่ได้ run ไม่ได้อะไรเลยนะ แต่ว่าผมว่าไม่น่าเกี่ยวนะ ใช่ปะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็จบนะเพียงเท่านี้นะครับคือ สี่สามสอง ไม่ตัดนะครับแต่ก็ สูงสุดร้อยเจ็ด จี ทางสั้นด้วยแล้วก็คนขับน่าจะขับไม่ค่อยดีนะ ไม่ไหวเหนื่อยคลิปนี้ ลงทุนโคตรเยอะเหนื่อยเลยทีนี้ น่าจะเอาร้อยสิบคลิปนี้ว่าจะกะเอาสักร้อยสิบนะไม่พ้นมากนะ สักร้อยสิบพอ ก็ได้เท่านี้ก็เอาไปก่อนแล้วก็ คลิปหน้าเดี๋ยวมาทำใหม่ๆแต่ว่า อาจจะมีท่อมานะครับคลิปหน้าอาจจะมี คลิปหน้าอาจจะมีแบบมีนู่นมีนี่เสริมมาครับแล้วลองชมกันว่าจะได้เท่าไหร่สำหรับคลิปนี้ ลาไปก่อนนะจ๊ะ